กาแฟหมดอายุทุกคนกาแฟดริปคาเฟ่อเมซอนเป็นกาแฟที่ผลิตตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด หมดอายุในปี สองพันสิบเก้า เราไม่ได้ไปซื้อกาแฟหมดอายุหรือว่าทางร้านเอากาแฟหมดอายุให้ให้ให้เรานะทุกคน แต่ว่ามันเป็นกาแฟที่เราอะเก็บไว้แล้วไม่ได้กินลืมกินแล้วก็ไปค้นเจอว่าเรามีกาแฟเนี้ยตั้งแต่ซื้อมานานมากๆ ซึ่งปีนี้จะเข้าปี สองพันยี่สิบห้า เราก็เลยเออลองเอามาชิมดูซิว่ามันจะเป็นยังไง มันจะตุยไหม ทานแล้วจะท้องเสียไหม ปาบ ฉีกฉีกซองเลยทุกคนนี่เป็นชุดดริปกาแฟ พร้อมถ้วยกรองนะทุกคน เป็นชุดดริปกาแฟพร้อมถ้วยกรองที่เพิ่งได้มาใหม่นะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยกับสีของกาแฟก็ใช้ได้อยู่นะทุกคน แล้วก็ดูตรงผงกาแฟแล้วก็ไม่ได้มีการขึ้นราอะไรนะ เพราะว่าอยู่ในซองซีลเป็นอย่างดีเนาะ
เพียงแค่คำล่ำลาเธอก็ไม่มีสักคำเธอก็ไม่มีสักคำเธอช่างไปได้ง่ายได้ฉันก็คนไม่ใช่ก้อนหินเห็นเธอรักเขาก็มีน้ำตาเธอก็ทำเป็นเย็นชาเหมือนคนไม่เคยรักกันเพียงจากกันไม่นานแล้วเธอก็ลืมถ้อยคำ
รสชาติก็ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคนก็ รสชาติกาแฟดำทั่วๆไป แต่ว่าจะมีความเปรี้ยวมากกว่าปกติ ซึ่งทุกคนสามารถทานได้ไม่ตุยแล้วก็ไม่ท้องเสียนะทุกคน
พูดเรื่องเขาดาวก็น่าตลกนั่งมองตัว